สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้พวกเราก็จะมาเล่น map หนีงูอนาคอนด้ากันนะครับผมทุกคน มาดูกันว่าคลิปนี้จะผ่านหรือเปล่าครับผม แล้วผมก็จะมีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับผมชื่อว่าตินนะครับผมจากจากที่เขาสอนหาถุงมือครับผมไอคลิปถุงมือนั้นมันติดลิขสิทธิ์ครับผม
ทำให้พี่ไม่เข้าใจหรอก มันเปลี่ยนเอง
ถ้างั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยวู้ ไป ไปไปไปวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนทุกคน วู้ ไปไปไป
ชักโครกที่
ไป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 
ห้องน้ำ
ไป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 วิ่งวิ่งจะโดนงูงูงับแล้วทุกคน
สตาร์ทแล้ว ไม่ กด
ว้าว ไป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 ปุ๊บทุกคนไปไปแล้วทุกคนทุกคนนี้ผมผมไปแล้วทุกคนเออ
ก็วันที่ไปเรียน ชักโครกที่ไปลอยไอ้นี่
อืม อร่อย
ตามมาไม่ไหว
ผมใจทุกคนผมใจทุกคน
ไม่ใช่ชักโครกไม่ได้ล้าง
เออ เอามามา
ไอ้ที่ค้างไว้ตั้งแต่บ้านผมยังไม่ได้ล้าง
มาครับ
มองเหมือนไม่ได้ล้างห้องน้ำ
ไปแล้วทุกคนไปไปไป oh my god oh my god ไปเร็ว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 ไปเร็วเร็วไปเร็วเร็วไปเร็วเร็ว ไปแล้วครับทุกคนไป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 ผมพยายามรีบปุ๊บปุ๊บ
มันเป็นน้ำยากวาด
ไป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 แล้วครับทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งทุกคนไป ทุกคนวิ่งวิ่งวิ่งแล้วครับวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วงูมันตามเรามาแล้วทุกคนวิ่งเร็ววิ่ง
เขาด่า
วิ่งสุดชีวิตทุกคนวิ่งวิ่งวิ่งไปเร็วเร็ววิ่งไปเร็วเร็ววิ่งไป
สันดาน
โอ้โห อ๋อเพื่อนผมเพื่อนผมบอกว่าอ้ายถึงแล้วโอเคโอเคเพื่อนไปกันต่อ โอ้ย what what it is
ชักโครก
โอ้ นั่นนั่นมันคือ อี นี่
ก็ตอนนั้นที่อ้อมมาบ้านที่อ้อมกลับบ้านมาพี่ไม่ได้อยู่หลายวันกลับมาไอ้อ้อมก็มาอ้อมกับใครไม่ได้กดจะดีใครไม่เคยได้ยิน
ว่า ไปกันเถอะ เออ ไป
ตั้งหลายวัน
ไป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  forward your rap ตรงไปแล้วครับ ปุ๊บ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 โอ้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 
อืมพูดไปเรื่อย
อ้าวทุกคนอ๋อไปตรงนู้นครับผมทุกคน
ไม่แก้ปัญหาเหี้ยอะไร
มากันตรงนี้
ไม่ดีขึ้น
ปุ๊บ
จะแย่ลง
โอ้ โอ้
พี่ปล่อยเลยพี่อยากไปขายก็ขายไม่เล่นเรื่อง
โอ้ยเลยครับผมทุกคนเลย เออ ฟึบฟึบฟึบลงไปแล้วทุกคนลงไป ลงไป ลงไปเลย โอ้ยเราเจอหลุมอีกแล้วทุกคน หลุมช่องโบ มากันเด้อ ปุ๊บ
เนี่ยกูไม่อยากพูด
เออเออ ทุกคนครับผมผมผมดูบอกนะครับผม
ก็เราจะเข้าห้องน้ำต่อ
ช่วง เพราะ เพื่อนผมจะไม่ได้ค่อยลงคลิปนะครับผมเพราะเพื่อนผมไม่ค่อยว่างแล้วก็ หยุดดูคลิปก่อนเลยนะครับผมไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับผมคือเพื่อนผมลงครับผมแต่บางครั้งเพื่อนผมจะนี้ครับ บางครั้งเพื่อนผมจะลงแต่ว่าเพื่อนเขาตั้งตั้งใจมากเลยครับผมฝากทุกคนไปกดติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับ หรือช่องทาง TikTok เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ให้เลยครับปิ้ง ไปกดติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆกับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ ไปกันต่อครับ เออเออโอ้ ปะดุม ฟึบฟึบโอ้
แล้วกูเดี๋ยวครูออฟก็จะโทรไปคุยเรื่องครูออฟเอาไปไว้ในรถไม่
ผม แย่แล้วงูมาครับทุกคนผมต้องรีบแล้ว งูมาฟ้า
นี่ไงเขากำลังจะบ้านนี่ไงครูออฟบอกแทนที่คุณจะต้องเดินหาเราคุณจะต้องเดินหาครู
ว งูมาทุกคนผมตายเฉย เอามาครับทุกคน
บอกไปเรียกมา
โอ้ my god ผมต้องรีบแล้วแล้วนะครับทุกคน
แล้วคุยเรื่องสอบก็จะคุย คราวที่แล้วเลยแทนที่เอาก็ได้หนังสือถ่ายเอกสารเขาไปเรียนใช้เราเรียน
ไปเลยไปกันเลย โอ้ my god
อ่าเคยใช้ได้ก็เลย
ฟึบ
รอบนี้ก็เลยเดินมาตามครูออฟเรียกเข้าไป
ฟึบอืม
ไปเรียกครูออฟบอก ทำไมต้องเดินไปหา
ฟึบฟึบ ฟึบโอ้ไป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 แล้วไปแล้ว
ก็เราอยู่ในรถไง
ว้าไป ไปเร็วๆครับเออโดนงู
ก็เราอยู่ในรถไงคุณต้องเดินหาเราหรือเปล่า
ไม่ได้โดนงูกัดครับผมโดนงูอันนี้ ไม่นะผมผมไม่ผ่านแย่แล้วทุกคน
เขาบอกไปเรียก
วันผมต้องผ่านให้ได้ แย่แล้ว แย่แล้วไปไปไป ฟุบอืมผ่านแล้ว โอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมถึงถึงแล้ว
หา เมื่อกี้
ผมต้องรีบแล้วครับทุกคน ปุ๊บ ไป
ชอบเรียกให้ไปแล้วแทนที่จะเดินหา
ฟืบ ฟืบ หัวร้อนได้ไงทุกคนฟืบ ผมถึงแล้วทุกคน ว้าวว้าวว้าววันนี้พอดีฟืบฟืบว้าว
สอบเขาพูดพูด
เย้ทุกคนโอ้โห
พอแบบว่า
yes sir ไป
ครูอธิบายกับน้องน้องไม่เข้าใจครูเลย
ฟืบฟืบ ฟืบ โอ้ฟืบฟืบ
ครูเอาไปอธิบาย
ฟืบ
เราจะได้
ฟืบอ้าวว้า
หรือไม่ก็
เอาไม่ครับทุกคนผมไม่ผ่าน ฟุบเอา
คุยถึงอะไรเกียรตินิยมอะไร
ฟุบฟุบ
เดี๋ยวเรากลัวแม่คุยฟัง
ฟุบ ฟุบ
ไม่ใช่เขาบอกว่ากลัวกลัวครูกลัวน้องไปคุยความ
ฟุบฟุบ
แม่มาคุย
ฟุบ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 
ก็ยังที่จะ
ฟุบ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 
ไม่ใช่เกียรตินิยมอะไร
ฟุบ
เกียรตินิยม
ฟุบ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 
มันมีอะไรเกียรตินิยมระดับเกียรตินิยมอะไรก็ไม่รู้เกียรตินิยมสองมันจะมีระดับเกียรตินิยม
เออเออ โอ้คาปิบาร่า
เขาบอกให้คุยกันในกลุ่ม
แย่แล้ว
บอกว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะส่ง ก็เลยให้คุยกันยากเลย
แย่แล้ว
ส่งมา
ฟุบ
เขาคงไม่รู้เขาป่วยไม่ได้บอก
เออ เออผมตายอีกแล้ว ผมตายอีกแล้วทุกคน ผมตายอีกแล้วทุกคน ไม่นะ แย่แล้ว มากันเถอะทุกคนแย่แล้วผมต้องรีบแล้วไม่งั้นเพื่อนผมไปก่อนแน่เอ้ย เออไปไปไป ฮะ ตึงตึงตึง เอ้ย ฟืบเป็นไงทุกคน ฟืบ โอ้ my god โอ้ my god ไปไป ไปฟืบไป ไปแล้วทุกคนเลย โอ้เว้ยผมถึงแล้วแย่แล้ว ทำไมช่างโหดร้ายกับข้าอย่างนี้เหลือเกิน ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าจังหวะนี้ผมผลมาเลย โอ้ my god ผมตายได้ไงเนี่ยโอ้ยอะไรกันเนี่ยครับ
เจ็บตา
โอ้ my god ปึ๊บ
เดี๋ยวไป
ปึ๊บฟึบฟึบฟึบไปเยอะรอดแล้วทุกคนผมรอดแล้ว อ่ะ เออต่อกันครับ ปึ๊บ ว้าว ยิ่งใหญ่มากเลยครับทุกคน
เดี๋ยวจะไปดู
เนี่ยแล้วงูมาทุกคน
คน พาลงให้เขาดู
ไม่นะงูมาแล้วทุกคน
พอเขาพอพอคงเหงาอ่ะเขาบอกว่าเขาจะเอาปืนมา
ไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง ก็โหมีคนตายด้วยครับ เฮ้ยผมไปไกลแล้ว
ซ้อมมาหลายรอบแล้ว
อ๋อ
ทำมาหลายรอบแล้วไม่ได้
ฮะ
ทำมาหลายรอบแล้ว
แย่แล้วงูมาทุกคนผมต้องรีบวิ่ง
เขาไม่ได้เป็นไร
ไปเร็ว
ไม่อยากพูด
ๆเอ้ทุกคนผมต้องรีบ
พูดแล้วมีความสุข
ไปเร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆงูมาแล้ว
แต่อย่าลืมจำ
มันก็ผมรอดมาได้แล้ว
เพราะว่ามันมีคน
โอ้ผมรอดแล้วทุกคน yes ผมรอดแล้วโอ้โห
บ้าน
โอ้จบจบแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้
ใช่ไหม
เดี๋ยวสำหรับวันนี้โอ้ผมหัวเราะเฉยนะ
ก็พูดแบบไม่ควรจะพูดเราว่ามัน
เดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ